ก็ยืนยันนะคะวันนี้เห็นมีข่าวว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปเปิดที่บอกเป็นค่ายมวยเนี่ยให้ทางชาวบ้านดูเลยว่าคุณดูนะมันไม่ได้มีการตั้งเตียงโรงพยาบาลสนามอย่างที่บอกนะคะเพื่อเป็นการกลบข่าวที่ว่านี้ด้วยนะคะว่ามันไม่มีข่าวแบบนี้จริงๆนะคะก็ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งโรงพยาบาลสนามที่ราชบุรีนะคะเรื่องของการตั้งโรงพยาบาลสนามตอนนี้หลายจังหวัดต้องรีบกันหน่อยนะเพราะว่าผู้ป่วยเรียกว่าต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะใช่ค่ะอย่างที่สมุทรสาครนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ทางทีมข่าวเราลงพื้นที่ศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่สามนะคะก็อยู่บนพื้นที่ประมาณอาคารละสองไร่ทั้งหมดสองอาคารของอาคารวัฒนาแฟคทอรี่นะคะสามารถรองรับผู้ติดเชื้อได้ประมาณสามร้อยเตียงค่ะซึ่งทางนายวัฒนาแตงมณีนายกอบตพันท้ายนรสิงห์เป็นเจ้าของสถานที่ก็ได้ให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดสมุทรสาครจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามหรือว่าศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่สามนะคะล่าสุดมีการสร้างห้องน้ำอาคารละยี่สิบห้องแบ่งเป็นชายหญิงแล้วก็สามารถเปิดรับผู้ติดเชื้อเข้ามารักษาได้เร็วๆนี้ด้วยนะคะภาพรวมสถานที่ตอนนี้พร้อมแล้ว
อืม ครับ มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเหลือแต่การเอาเตียงเข้ามาตั้งในอาคารคาดว่าจะนำเข้ามาได้ในวันสองวันนี้แล้วนะคะ ทีนี้ทางทีมข่าวสำนักข่าวไทยเราตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะก่อนหน้านี้คุณผู้ชมหลายท่านคงได้รับข้อความที่มีการแชร์กันนะคะว่าเอ๊ะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในโรงงานแห่งหนึ่งที่สมุทรสาครเนี่ยเกือบเกือบพันคนเก้าร้อยกว่าคนนะคะตัวเลขออกมาโอ้ดูหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะคะทีนี้เนี่ยทีมข่าวเราก็เลยถามไปยังนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครคุณหมอนเรศฤทธิ์ขันธศรีมานะคะโทรไปถามเลยค่ะท่านบอกว่า เออตกลงแล้วเนี่ยตัวเลขเก้าร้อยเนี่ยมันจริงหรือเปล่าคืออยากจะทราบไงนะคะว่าตกลงมันใช่ข่าวปลอมไหมท่านยืนยันนะคะว่าอันนี้เป็นตัวเลขจริงค่ะแต่เป็นตัวเลขตั้งแต่เมื่อสองวันก่อนนะท่านยืนยันแบบนี้นะคะโดยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยรายงานให้กับทางกระทรวงกระทรวงสาธารณสุขทราบเรียบร้อยละและเรียบร้อยว่าสบคก็รายงานให้ประชาชนทราบละเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ออกมาเป็นยอดเก้าร้อยกว่าอย่างที่อ่าอย่างที่เรารับรู้ข้อมูลกันมาแต่เขาแบ่งเป็นการค้นหา
อืม มันแบ่งใช่ไหม
เชิงรุกแล้วก็พบในโรงพยาบาลห้าร้อยสี่สิบเอ็ดคนแล้วก็สี่ร้อยเจ็ดสิบคนคือแยกเป็นสองยอดแยกเป็นสองยอดแต่รวมกันแล้วนี่ก็คือเก้าร้อยกว่าอยู่ดีนะคะคือข้อมูลนี้ก็คือว่าตัวเลขนี้มันมีจริงแต่ว่ารายงานไปแล้วแล้วก็นี่แหละค่ะหน้าจอวันที่สาม
อืม
ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดวันที่สี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บวกกันเป็นเก้าร้อยกว่า
อ่านี่ไง
เออก็คือไม่ได้ปิดบังข้อมูลแต่อย่างใดนะข้อมูลมีจริงแต่ว่ามันไม่ได้ออกมารายงานแบบเป็นก้อนทีเดียวเก้าร้อยกว่า
คือการแถลงข้อมูลแต่ละวันมัน มันต้องแยกเป็นวันๆไปอะนะ
ใช่ก็ตรวจสอบเจอเท่าไหร่นะคะก็ตัดยอดตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมก็ยืนยันนะคะแล้วการตรวจหาเชื้อโควิดเชิงรุกในกลุ่มแรงงานเนี่ยตอนนี้เขาเน้นตรวจในโรงงานขนาดใหญ่ตั้งแต่สองร้อยคนขึ้นไปมีประมาณร้อยแห่งในจังหวัดค่ะก็ต้องทำการตรวจให้ครบภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ครับ อืม
เรา เรารายงานยอดนี้ไปเมื่อสองวันที่แล้วครับ
ค่ะ คือมันมันเป็นยอดที่เรากระโดดขึ้นมาเมื่อสองวันที่แล้วห้าร้อยกับสี่ร้อยกว่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เรารายงานไปแล้วครับผม
ค่ะ อ่า แล้วแล้วตอนนี้เรายังมีการตรวจเพิ่มอีกไหมคะ ในโรงงาน
เราเราตรวจเพิ่มทุกวันครับเรามีแผนตรวจในโรงงานทุกวัน
ค่ะ
นะครับ
เราเราเราพอจะมียอดไหมคะว่าตอนนี้เรามีเป้าที่เราจะต้องตรวจแรงงานในโรงงานเนี่ยประมาณเท่าไหร่
เป้าหมายเนี่ยเราจะตรวจร้อยแห่งก่อนนะครับ
ค่ะ
ภายในหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ
ครับตรวจโรงงานละเป็นการสุ่มตัวอย่างนะครับตัวอย่างละห้าสิบตัวอย่างโรงงานละห้าสิบตัวอย่างเพื่อดูกันอัตราการติดเชื้อในแต่ละโรงงาน
อืม ค่ะ
ครับแล้วถ้าเกิน
คือถ้า
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะตรวจทั้งหมด